แต่ว่าพี่อา
ลูกไวรัลนะ
ไม่
เอะเป็นมีมค่ะ
มีโรคอิจฉาเขาไม่มีอะไรใช่ไหม
อ๋อ
5 4 3 2 วันนี้
อาณเดชน์วันนี้มาร่วมงาน
เป็นกาแฟเดย์ค่ะ
ชงปลูกความยั่งยืน
วันนี้มาเนสกาแฟ Day ครับผมก็วันที่ 1 ตุลาคมก็จะเป็นวันกาแฟโลกทางเนสกาแฟก็เลยจัดเนสกาแฟ Day ขึ้นมานะครับกับแคมเปญชงเนสกาแฟปลูกความยั่งยืนก็ครั้งนี้มาตอกย้ำถึงเรื่องของการ
ค่ะ
เป็นเกษตรเชิงฟื้นฟูนะครับที่ทาง เนสกาแฟได้ทำมาตลอดทั้งกับเกษตรกรนะครับแล้วก็เป็นอีกอย่างเป็นการรณรงค์ให้เรา รักโลกของเรามากขึ้นนะครับผมลดขยะนะครับผมลดปริมาณของมลพิษมลภาวะ
ยั่งยืนของณเดชน์เป็นยังไงบ้างคะ
ยั่งยืนของผมนะฮะคือการที่เรามีหน้าตาที่หล่อเหลาตลอดไปนะฮะครับผมพูดเล่นพูดเล่นนะฮะความยั่งยืนในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าการที่เรา
โอ้
มีอากาศที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีมี
เออ
ชีวิตที่ดีมีการอยู่อาศัยกันระหว่าง ทั้งเราและก็ธรรมชาตินะครับผมพึ่งพาอาศัยกันแบบนี้แล้วก็เป็นการส่งต่อความยั่งยืนไปสู่ generation หลังๆด้วยไม่ใช่แค่ว่าจะแบบว่ายั่งยืนในเฉพาะรุ่นเราแต่ว่าการส่งต่อเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านั่นถึงจะเรียกว่าความยั่งยืนครับ
ฝากงานนี้หน่อยณเดชน์
ได้ครับไงก็ฝากไว้ด้วยครับจริงๆแล้วเนี่ยทาง เนสกาแฟนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความยั่งยืนนะครับผมในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติมาโดยตลอดนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่
ค่ะ
ชอบกาแฟนะครับเป็นคอกาแฟนะครับรับรองว่าการที่ทุกท่านนะครับได้ซื้อ เนสกาแฟ Blend and Brew นะครับผมทุกซองนะฮะ เป็นพลาสติกที่รีไซเคิลนะครับผมเป็น monostructure ที่สามารถเอาไป เรียกว่า upcycling ได้นะครับผมว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับผมไปทำของต่างๆนะครับผมก็ไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับคนรักกาแฟก็อย่าลืมอุดหนุนเนสกาแฟเยอะนะครับ
อ่ะณเดชน์ครับถือว่าโอกาสฉลองครบรอบ 12 ปีไปในตัวสำหรับงานคุณหมากคุณคิมที่คุณไปมาด้วยค่ะ
ครับผม ใช่ครับใช่
ทริปนั้นหน่อยไปฉลองด้วย
ใช่ก็มีโอกาสได้ไปงานแต่งพี่หมากกับพี่คิมเขาที่โคโมครับผมมีความสุขมากครับมีความสุขมากดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานนั้น
ค่ะ แต่ดูจากภาพก็ความสุขจริงๆแหละ
ใช่ใช่ครับคือ happy กันมากเลยครับ
แต่เราก็หวานไม่แพ้เขาเลยนะ
ครับผมก็ฉวยโอกาสเต็มที่ครับ ฮะ
ไปดื่มด่ำเหรอ
งานเพื่อน ก็เหมือนงานเราฮะ
เออ
ครับผม
หลายคน
เราแข่งคู่เขาเลยเหรอครับคุณ
ไม่ครับไม่ครับก็พอหลังงานแต่งหมากเสร็จผมก็ได้มีเวลาไปเที่ยวต่อกับย่าครับผมก็อยู่ในช่วงเวลาครบรอบพอดีด้วยอะไร
อย่างตอนในงานแต่งหลายคนก็แซวว่าคู่เราก็หวานไม่แพ้คู่บ่าวสาวชวนจุ๊บลงจุ๊บไหลอะไรอย่างนี้
ครับ ครับก็ช่วงเวลาว่างครับเราจะไม่แย่งซีนเจ้าสาวเจ้าบ่าวครับผมเวลาปลีกวิเวกเราก็แบบว่าสะบ้างครับผมพอให้ชื่นใจ
เอา
ยาย่าบอกว่าเป็นทริปที่ตัวติดกัน
อะไรนะฮะ
ยาย่า
คลิปตัวติดกัน
ใช่ครับใช่ก็ถือว่า ได้มีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันจริงๆโดยที่แบบไม่ต้องแบบว่าเจอกันผ่านงานอะไรเงี้ยฮะได้ไปเที่ยวได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าหลังจากที่ขอเข้าไปแล้วก็ต่างคนก็ต่างกลับมาทำงานอะไรเงี้ยการที่ได้กลับไปเที่ยวรอบนี้มันก็ถือว่ามันก็ได้เป็นความรู้สึกที่แบบแบบเราได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ
พอไปเห็น feel พี่หมากใส่ชุดเจ้าบ่าวแล้วเราแบบมี
โคตรหล่อ
feel ว่า
feel เรามาไหม
ถ้าเราแบบว่าเป็นเราเรานึกภาพตัวเองไหม
ไม่อะไม่ได้นึกแต่แค่แบบรู้สึกว่าแบบปิติยินดีกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับคือเราก็เห็นเขาบ่อยแล้วพี่หมากอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นนะพี่หมากหล่อจริงๆหล่อมากแล้วคิมก็สวยมากด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้เป็นเพื่อนเราก็ดีใจที่แบบเราได้มาอยู่เราได้มาเห็นอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย
โอ้
feel เจ้าบ่าวของเรามาไหม
แต่ว่าที่เจ้าสาวเราคือแบบเขาบอกว่าอยากมีไฟอยากจะแต่งเลยเราไม่อยาก
อย่างโอ้
ใช่ไหม
มีไฟบ้างฮะ
ผมก็มีเหมือนกันครับแต่
เออ
รอจังหวะรอเวลาเนี่ยครับ
แล้วยังไงสเกลต้องเท่าพี่หมากไหม
ผมไม่แน่ใจน่าจะแบบคนละสไตล์คนละแบบใช่ใช่
อ๋อ
อืม
แต่อย่างณเดชน์ก็คือบอกว่าอีก2 ปีใช่ไหมคะ
ที่เราหลุดปากว่าปีหน้าคือไม่จริง
คือจริงๆแล้วเราก็ดูไว้กระจายกระจายครับตัวฤกษ์ตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยว่ามันจะยุ่งขนาดไหนจริงๆเราก็ไม่อยากแบบแต่งแล้ววันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะผมว่ามันก็ต้องมีเวลาที่จะแบบพอแต่งเสร็จก็อาจจะ ไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
ที่บอกว่าก็
พอตัวเลือกมันเยอะมันตัดกลัวตัดสินใจยากไหมคะณเดชน์
ผมว่า ไม่ยากครับแต่ตอนนี้ option มันเยอะเราก็เลยแบบยังไม่ได้ลงตัวอะไรมากยังไม่ได้แบบว่า
ยัง option นี่คืออะไรบ้าง
สถานที่
สถานที่ ช่วงเดือน หน้าฝนก็ไม่ได้อีกใช่ไหมมันก็แบบ
อยากเอาดอใช่ไหม
สำคัญใช
ย่าบ่อกว่าความต้องการของเราสูงทั้งคู่แบบว่าไม่ความต้องการของเรา
ใช่
ความต้องการเลย
สูงกันทั้งคู่
ความต้องการของเรา
สเปคอยากได้อย่างนี้อย่างนี้แบบไม่ลงตัวบอกแค่เริ่มก็ทะเลาะกันแล้ว
อาจจะต้องมีการเถียงกันนิดนึง
อ๋อ เราก็คุยกันนะครับแชร์กันแบบไอเดียสมมติว่า search ใน Pinterest ว่าอยากแบบดูอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้โต๊ะอยากเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยของตกแต่งอยากเป็นอย่างเงี้ยก็แบบมี cap ไว้ save ไว้แล้วก็เอามาแชร์กันอะไรเงี้ยครับ
มีอะไรที่คิดตรงกันแล้วบ้างตอนนี้
จริงๆ ธีมงานหรือว่าแบบเสื้อผ้าที่เราแบบดูเป็นไอเดียอะไรเงี้ยก็ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันตรงกันอะไรเงี้ย
เราต้องมีเคลมไหมว่าจะไม่ให้ยาย่าเห็นชุดเราก่อนหรือยาย่าไม่ให้เห็นเราเห็นชุดเราก่อน
อันนี้ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพี่หมากก็เห็นชุดคิมไม่ได้
อ๋อ
ผมก็ต้องแบบตอนที่ไป วันซ้อมก็ต้องแบบ ให้พี่หมากไปหลบอยู่ในห้องแล้วก็คนก็ขนชุดคิมขึ้นไปบน
อ๋อ
อันไหนที่มันเซ
ใช่ใช่
ถือเป็นเคล็ดเหรอหรือว่ายังไง
มันเป็นเหมือนธรรมเนียมว่าแบบจะต้องเห็นเจ้าสาวแบบพร้อมแบบ
อ๋อ
สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนที่แบบว่าความคิดของเรากับย่ามันตรงกันแล้วมีส่งให้พี่หมากดูคร่าวๆไหมครับว่าเออต้องแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
ยังครับแต่แค่แบบพอไปงานพี่หมากแล้วก็เห็นว่าแบบเบื้องหลังการทำงานมันเป็นยังไงก่อนที่จะแบบจะเห็นแบบภาพสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำงานกันหนักนะแบบวางแผนกันหนักมากๆเหมือนกันทั้งพี่หมากทั้งคิม
moment ฉลองของเราล่ะหลังจากที่จบจากงานแต่งแล้วไปล่องเรือกันอะไรเป็นยังไง
ใช่ครับก็ล่องเรือเกือบทุกวันเลยครับ ไป เที่ยวไปทัวร์ ไปแบบอะไรเงี้ยก็โอเคฮะมีความสุขดี
แล้วยาย่าบอกว่าขอของขวัญเราเป็นการถ่ายรูปเจ็ดรูปคือยังไง
<laughs> ก็น้องบอกว่าเดี๋ยวมาทริปเนี้ยอยากจะถ่ายรูปแบบนี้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 นะอะไรเงี้ยก็เริ่มจากรูปกับคิมที่เป็นหน้าผากชนกันใช่ไหมอันนี้เขาก็แบบอยากถ่ายกับคิมแบบนี้อยากถ่ายแบบนี้แบบนี้เราก็แบบถ่ายให้
มี reference ให้
เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เป็น feel ไหนถึง
เขาพอใจทั้งเจ็ดรูปไหมคะเขา
ฮะ
ก็พอใจไหม
พอใจทั้งเจ็ดรูป
ก็น่าจะพอใจอยู่นะ
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนน้องเคยบอกว่าทะเลาะกับณเดชน์เรื่องถ่ายรูปเป็นเรื่องที่
ถ่ายรูป
ทะเลาะกันบ่อยที่สุด
คือบางทีเราคิดว่าเขาเราเวลาเราถ่ายเขาอ่ะเขาก็สวยทุกรูปแหละ
เออ
แต่เขาก็จะรู้สึกว่ารูปแบบเนี้ยเขาสวยกว่ามุมแบบนี้เขาสวยกว่า angle นี้เขาสวยกว่า
อ๋อ สวยเขาสวยเรา
ตรงนี้ขาเขาใหญ่ไป
เออ
ตรงนี้ ตัวเขาเบี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ไม่ได้หือไม่ได้อือนะเราก็ได้ครับได้ได้โอเค baby โอเค baby อะไรเงี้ย
เห็นว่ามีข้อตกลงกันเลยด้วยถึงขั้นบอกว่าไม่ให้พูดกัน
ถ่ายให้ แบบว่า
อะไร หมายถึงว่าแบบไม่จะแบบจะไม่ทะเลาะกันด้วยว่าฉันไม่ชอบแบบนี้อะไร
เรื่องถ่ายรูป
เออ
อย่างเงี้ยให้เก็บไว้ในใจ
ไม่นะเขาก็บอกนะว่าไม่เอาแบบนี้ <laughs> ย่าบอกไม่ชอบแบบนี้
เออ
ถ่ายอีกให้หน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็พูดน่ารักนะไม่ได้แบบว่าเธออะไรเงี้ยไม่ใช่ก็ถ่ายให้อีกหน่อยถ่ายอีกหน่อยอะไรเงี้ยบางทีผมก็แบบเสนอหน้าขอถ่ายเองอะไรเงี้ย
เออ
ยากไหมถ่ายยายายากไหม
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เพราะว่าเขาสวย
เขา
ไม่ยาก
แต่สิ่งที่ยากคือทำให้เขา
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองพี่
ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็อยากทำให้เขาประทับใจว่าแบบว่าเราก็ทำหน้าที่ของตากล้องให้ดีนะอะไร
<laughs> เออ
ที่ไม่ยากเพราะอะไรคะณเดชน์
นะ
ที่ไม่ยากเพราะอะไรคะ
ไม่ยากเพราะว่าเราก็เต็มใจที่จะทำให้เขาอะไรเงี้ย
ความสวยของเขาด้วยหรือเปล่า
เขาสวยอยู่แล้ว
เราก็ชอบผมมองด้วยตาเปล่าดีกว่าครับไม่อยากมองผ่านกล้อง
เออ เรารู้มุมสวยของเขาไหมว่าเขาสวยมุมไหนหรือเขาแบบมั่นใจมุมไหน
ฮะ ผมมาชอบตอนเขาไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไร
แต่เขาล่ะ
ผมชอบเขาแบบธรรมชาติมากเลย
แต่เขาล่ะ
เขาผู้หญิงก็ต้องแต่ง
รับ
เราก็น่าจะชอบแบบที่เขาแต่งแล้วเขาพร้อมสวยอะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีมุมไม่รอดเหมือนกันแบบอะไรที่
เสยคางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
มีไหมเคยแกล้งเขาด้วยมุมแบบนั้นไหม
ก็มีครับ
เราทำยังไง
ก็เขาก็เราไม่เราก็ไม่ได้ไปลงอะไรเงี้ยเราก็ถ่ายเล่นๆเก็บไว้
ลบ เก็บไว้ดูเวลาเครียด
เก็บไปดู เอาไว้ตั้งเป็นเดสก์ท็อปมือถือ
ๆอ่ะจริงเหรอ ทุกวันนี้มีแบบรูปเดสก์ท็อปเป็นรูปหน้า
รูปเดสก์ท็อปเป็น
ยายา
<laughs> มี
เออเอาเรื่องงูไหม
งู
งูเข้าบ้านแม่
อ๋อ
งูเข้าบ้านแม่
มันคืองูเห่าพี่
เออแล้วแม่ไม่กลัวเลยเหรอ
โอ้ยไม่ แม่ก็ไปมูเตลูต่อ
อ่า
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่อะไร
ไป ตีเลขต่ออะไรกันนะฮะก็ตามสไตล์ผู้ใหญ่อะเนาะ
เออ แล้วแม่ได้ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
วันที่1นี้น่าจะรู้
คนถามบ้านเลขที่เยอะเลย
ใช่ใช่
เออ
ก็
อันนี้เป็นบ้านของกรุงเทพหรือยัง
บ้านที่กรุงเทพครับบ้านที่กรุงเทพใช่
บ้านหลังใหม่เลยเหรอหรือว่าหลัง
เป็นครั้งแรกไหมคะที่งูเห่าเข้าขนาดนี้
จริงๆมันมีงูเขียวด้วยครับแต่ว่าตัวเล็กๆเองครับคือจริงๆมันเป็นหน้าฝนด้วยน้ำท่วมก็คงเขาคงจะไปหาที่อยู่ใหม่อะไรเงี้ย
ไม่ได้กลัวหรืออันตรายหรือมันมาถึง
ไม่ได้กลัวอะไรเออกลัว
ก็จริงๆอ่ะกลัวว่ามันจะเข้าบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เห็นเขาแล้วเขาน่าจะมุดลงดินลงอะไรไปแล้ว
ในบ้านเคยมีไหม แต่ยังไม่เคยถึงขั้นเข้ามาในบ้าน
ไม่เคย มีหมาอยู่มีเย็นๆอยู่
เออแต่แม่ก็เก่งนะแม่ไม่กลัวงูเลยอ่ะ
แม่แบบว่าถ่ายคลิป
แม่ถ่ายคลิปแบบ
แม่แบบว่าแม่เอาไปตีต่อ
เคยได้ไหมเคยได้ไหมเพราะว่า
แม่บอกเลขไหมคะแม่บอกเลขไหมคะ
แม่ซื้อเองไม่ค่อยถูกแต่บอกคนแล้วก็ถูกครับ
โอ้
เราต้องตามไหมคะ
ฮะ
ต้องตามมัน
ผม ไม่ค่อยเลยไม่ใช่สายนี้
โอ้
โอเคนะคะ
โอเค
ก็ไปสืบบ้านเลขที่เอาเองใช่ไหม
ครับผม
โอ้
มาแต่คนที่อยากได้คือยายออนยายออนก็อยากได้เลข
อยู่นู้น คนนู้นค่ะได้ไง
อ่ะเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะณเดชน์
บอก
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
ที่เขาซ้อๆแต่เขาอยากได้
ไม่หลุดเลยสัก
ไม่เขาคอนี้ไง
ไม่หลุดเลยสักเลขนะ